ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปแลกตังกันนะคะทุกคนภารกิจของเราจะเริ่มแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขอ vlog น้องแป้ง The Series อีกหนึ่ง EP นะคะ ตอนนี้เราพกเงินไทยมานะคะ น้อยเดียว ประมาณ ไม่กี่ใบ <laughs> ว้ายรถใหญ่ดู งานก่อสร้างทำไมเยอะจัง รถทัวร์ก็เยอะมากเลย ว้ายเดี๋ยวขอข้ามถนนก่อน <coughs> เข้าไปในนี้ไหม โอเค เราเอาแบงค์ไทยมาประมาณ 20 ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินพม่าเนี่ยได้กี่ใบกี่หมื่นนะคะ กี่แสนนะคะ กี่ล้านนะคะ มาดูกัน ว่าตอนนี้เงินมัน ไม่ค่อยนิ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ปัจจุบันในวันนี้เราจะมาอัปเดตในช่องน้องแป้งเชียงตุงนะครับ รถ เสียงมันดังอย่างเดียวแหละ มันไม่ค่อยไวอ่ะ ไป ดู รถมันยังไม่ขยับเลยดูมัน <laughs> ดังอย่างเดียว โอเค ไป เราจะไปแลกตังเงินไทยวันนี้ไม่เคยถ่ายคลิปแบบนี้เลยรู้สึกว่าเอาเงินไทยมันแลกอย่างเงี้ยแต่วันนี้ขออัปเดตหนึ่ง EP นะครับภารกิจของน้องแป้งจะเริ่มต้นแล้วก็เลยจะอัปเดตนะคะ เนี่ยประตู เวียงหลง นี่เลย นั่น เข้ามาประตูนี้เลย <laughs> ก็อยากกาดกัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเสร็จแล้วค่ะ ฮะ
FC ติดตามอยู่
หนึ่งสองสาม แล้วค่ะ นี่ครับ
ฮัลโหลทุกคนหลังจากที่น้องแป้งไปตลาดมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะ ก็เอาอิฐมาวางแล้วนะคะ และเมื่อกี้น้องแป้งก็ขับรถมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวกำลังจะ ปรับปรุงเส้นทางเอา หินทรายมาวางนะคะแล้วก็เดี๋ยวรถเนี่ยจะวิ่งไปได้สะดวกนะครับก็คือมาไม่ทันที่คนเอาอิฐมาลงนะคะกล่าวว่าจะมาให้ทุกคนได้ชมแต่ไม่เป็นไรจะมาอธิบายให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะที่เชียงตุงเนี่ยก็ส่วนมากเขาจะนิยมใช้เป็นอิฐแบบนี้นะคะเพราะว่ามันทนทานแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็เรามากับพร้อมกับฮีโร่ของเรานะครับนี่ ก็คนงานด้วยครับ กำลังจะมาดูพื้นที่ ตอนนี้น้องแป้งก็รอเดี๋ยวเขาจะเอาทรายเอาอิฐเอาหินอะไรมาวาง เดี๋ยวก่อน อะไรเปียวเปียวซีเปียวซีเนี่ย นี่ทุกคน เอ้ยดิฉันจะบอกก่อนว่าเมื่อกี้ได้สตังค์มาประมาณ2 ปึกเนี่ยดู ก็ไม่เต็ม2 ล้านขาดอยู่ประมาณ10 ใบนะคะซึ่งก็คืออันเนี้ยปึกละ1 ล้านจัดนะคะ 10,000 บาทเท่ากับ100,000อุ้ย 10,000 บาทเท่ากับ
1 ล้าน
1 ล้านตีไปง่ายๆจริงๆมันขาดอยู่ 5,000 นะคะตีไปง่ายๆ 1,095,200 จัดนะคะน้ำเงินพอนี้นะคะก็คิดง่ายๆไปเลยพันละแสน1,000 บาทเท่ากับ100,000 จัดอ่ะ 10,000 บาทเท่ากับ1 ล้านจัดอ่ะ โอ้โหดูเดี๋ยวเราอุ้ยหนังว่องขาดเลยเดี๋ยวน้องแป้งจะต้องไปจ่ายค่าอิฐอีกประมาณ400,000เดี๋ยวจ่ายน้ำมัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น้ำมัน1ที10 ใบ โอ้โห ได้ของแถมมาเลยไม่รู้
31 ลิตร
31 ลิตรเหรอ
ใช่
อะไรตะปู
โอ้ ตกหมดเลย
ได้เขาก็จะแถมน้ำนะคะที่นี่ เยอะ มันหนังว่องมันขาดไปไหนแล้วนะ โอ้โห วันนี้ได้ตังค์ก็หมดตังค์ เติมน้ำมัน100,000จริงๆเราเติมทีละ 50,000 ก็ได้แล้วเนี่ยนะ
เจซูบา
โอ้31 ลิตรเหรอ
ใช่
31 ลิตร จุด35ก็น้ำมันที่เชียงตุงเนี่ยลิตรหนึ่งก็เท่ากับ ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้มาเติมที่ เพื่อนหายไปไหนไม่รู้ จริงๆปั๊มใหญ่ๆเขามาตั้งใหม่แล้วเราไม่ไปเนาะ
เขายังไม่เปิด
เปิดแล้ว
ไปแล้วเหรอ
1 ลิตรน้องแป้งเติมดีเซลนะคะเมื่อกี้เขาใส่ดีเซลให้ใช่ไหม
ใช่
รถใหญ่เนี่ยก็ดีเซล 3,190 จ๊าด ก็เท่ากับ30 บาทอะ1 ลิตร30 บาทอะนะคะ โอ้ยเต็มเลยยังไม่เต็มเท่าไหร่เติมไปเป็นแสนน้ำมันยังไม่เต็มเลย ก็น้องแป้งออกจากที่หนองมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องมา กินข้าวก่อนเอาง่ายๆเลย
ในยังไม่เตรียมเหรอ
ไม่ตีมเหลือตั้งอีก ขีดกว่าเนี่ย
ทางมันใหญ่
ก็เดี๋ยวมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาอิฐเอาทรายเอาอะไรไปลงอีกนะคะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อปูนอีกใช้งบ 20,000 บาทเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่าน้องแป้งจะไปสร้างกระท่อมมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรสตูก็ไม่ใช่ จะเป็นเหมือนร้านเล็กๆก็ยังไม่ใช่ รอดูจนกว่าจะจบ EP จนกว่าจะแบบเป็นรูปเป็นร่างมาก็แล้วกันนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วย น้องแป้งก็ไปวาดไปอะไรเรียบร้อยเมื่อกี้ก็คือไปดูไปกับคุณพ่อแล้วก็คนสวนด้วยให้ขุดนู่นขุดนี่ให้ทำรั้วทำอะไรเล็กน้อยไม่มีผู้จัดการส่วนตัวเราต้องลงมือเอง <laughs> นะคะทุกคนก็ จริงๆเนี่ยงบ 20,000 เนี่ยน่าจะไม่พอหรอกดูแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ เก็บหอมตอมน้อยๆมี 20,000 บาทก็เอาไปใช้ก่อนบางคนเนี่ยอาจจะ มีเงินแล้วก็อาจจะใช้ความสุขไปกับการซื้อของแบรนด์เนม ซื้อของเป็นอะไรที่มันเป็นความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะส่วนตัวน้องแป้งขอเพียงแค่ให้ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเอาเงิน ก้อนเล็กๆจากจุดตรงนั้นอะมาสร้างอะไรที่มัน เป็นน้ำเป็นตัวนิดนึงอย่างเงี้ยนี่ก็คือความสุขของนางแป้งแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นสร้างกระท่อม สร้างบ้านให้กับคนสวนอย่างเช่น ขุดสระหนองน้ำอย่างเช่นเลี้ยงน้องหมูทำอันนู่นนี่นั่นน่ะก็คือแบบได้เอาเงินมาลงจากตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นความสุขเล็กๆแหละ <laughs> นะครับ โอเคก็รอติดตามนะคะตอนนี้ไปกินข้าวก่อน เที่ยงละ ฉันมาเป็นยางดัดฟันนะคะภารกิจของวันนี้นะคะจริงๆมาดัดฟันเนี่ยค่ะมาหมดตังค์ไม่ได้หมดนะวันนี้
เออ
<laughs> แต่หมดไปแบบอย่างอื่นเยอะมากนะคะก็ตอนนี้นะคะน้องแป้งมาเปลี่ยนยางแล้วก็มารักษาฟันนะคะ
ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมาอยู่บนรถ
เสร็จหรือยัง ทุกคนอาจจะคิดว่าเมื่อไหร่ฟันของน้องแป้งจะเสร็จเมื่อไหร่ฟันของน้องแป้งจะ เอาเหล็กออกนะคะทุกคนคือแบบจริงๆแล้วน้องแป้งรู้สึกว่าถ้าเอาตามความคิดในปัจจุบันเนี่ยเขาคือแบบคิดว่ามันเป็นแฟชั่นที่ดีแล้วก็มันเพิ่มความสวยแต่ว่าในอีกรูปแบบหนึ่งบางคนที่แบบดูแล้วไม่ค่อยโอเคก็อาจจะแบบว่ามันรกรุงรังไปนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่มันมาอยู่ในช่องปากเราใช่ไหมซึ่งก็คือเวลาเรายิ้มมันก็อาจจะแบบมีสีสัน
อืม ใช่
บางคนจะมองเป็นแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าโดยที่ว่าน้องแป้งตัดสินใจทำมาแล้ว2 ปีนะคะก็ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ จริงๆแล้ว ข้างหน้าเนี่ยมันเรียงมันสวยหมดแล้ว เหลือคือแบบข้างในเนี่ยเราต้องรักษามันยังไง มันคือไม่มีใครเห็นนะ เวลาเรายิ้มเนี่ยเราก็จะพยายามยิ้มแบบให้ได้สวยที่สุดติ้งติ้งติ้ง นะคะ ก็ภารกิจของวันนี้ ไปตลาดไปแลกตังอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าน้องแป้งจะสร้างน้องแป้งเดอะซีรีส์ที่โคกหนองนาน้องแป้งเชียงตุงขึ้นมาให้ทุกคน ได้เห็นว่า จะมีสตูหรือจะมีอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามผลงานของน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ ซึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเริ่มลงมือแล้วนะคะ ในงบ 20,000 บาทนะคะ แต่ว่า ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นเงินเก็บเล็กๆสำหรับ ที่น้องแป้งเก็บไว้นั่นแหละนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะตีความหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นน้องแป้งก็ขอแก้ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ในรถอยู่นะคะ พอดีว่ารอเพื่อนนะคะ เพื่อนกำลัง ว่าจะจัดฟันอีกคนหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรเรามาใน เวลามืดนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเป็น กำลังใจผลงานของน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ภารกิจของเรา นั่งสามล้อไปหนองกัน ต่อด้วยจากที่เราจะเริ่มต้นแล้ว นั่งสามล้อไปสนุกสนานเลย ไปเจอกันที่หนองค่ะ เรามาเติมน้ำมันอีกแล้วทำไมเราจะต้องไปด้วยกับน้ำมันเติมน้ำมัน เดี๋ยว เปิดกุญแจ
ตะจ้องล่ะตะจ้องน่ะ ตะท่องน่ะตะจ้อง
ทีมงาน เขินเขาเขิน ขึ้นมา เตรียมพร้อมเลย
ในเป็นอะไรกันเนี่ย
เป็นนะตัวนั้นเป็นตัวเอาออกเป็นตัวเลยจีน ชัดจันกับปุ่นนะจบเขียวที่ปุ่นลักปุ่นอยู่เขียว
เขียว เชียงไหมเงาะ
เขียวก็เลย
ไม่ใหม่เลยมูปัดเราจับสาย
ทำไมเขียวยาวๆหนองข้างเนาะ
วันนี้เราก็มาลงมือ ขุดเพียงเล็กน้อยแล้วนะคะ ที่นางแปงบอกว่าใช้งบไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นรูปเป็นร่างมายังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมนะคะ หรือว่าเราจะใช้ไม้เก่าที่กองอยู่บนนู่นหลังสามล้อนู่นนะหลังสามล้อนู่นนะคะ หรือว่าเราจะทำยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีเราเพิ่งจะมาขุดรากเพียงเล็กน้อยไว้นะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าวันมืดยามวันดี เวลาดีนะคะ เราก็ว่ากันไปตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ ถึงแม้ว่าไม่เชื่อก็เราอย่าลบดูอย่างเงี้ย ว่าไปเหมือนกันแหละนะคะ น้องแป้งคิดว่ามันเหมือนกันหลายๆพื้นที่อยู่นะคะ ที่เวลาจะก่อสร้างหรือว่าจะอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็บางคนก็มีความเชื่อนะคะ ที่เราจะต้องปักเสาปักหลัก อย่างเช่นเหมือนน้องแป้งเห็นโรงงานแม่ตั๊กหรือว่าใครก็แล้วที่จะสร้างโรงงานก็ต้องมีการขุดการเจาะอะไรก็ต้องมีไหว้บูชาพื้นที่ แล้วก็ขอขมาพื้นที่เหมือนกัน แล้วก็ก่อนที่จะวางเสาลงเนี่ยก็ต้องดูวันด้วยนะคะอันนี้เราก็มาดูวันขอขมาสาธุนะคะ ขอให้เป็นวันดียามดี มีอะไรนะคะเขาเรียกว่า สาธุขอ มีโชคมีลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองรักษาด้วยนะคะสาธุสาธุขอพื้นที่เจ้าน้ำที่เจ้าน้ำที่ดี เจ้าดินที่ดีด้วยค่ะ จริงๆแล้วเราก็ มาช่วยๆกันเป็นครอบครัวเองนะคะทุกคน งานเล็กๆนะคะ เราก็อาจจะ ให้คนสวนเนี่ยช่วย ทำไปเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราไม่ได้สร้างเป็นใหญ่อลังการขนาดนั้นนะคะ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับทุกคนวันนี้นางแปงก็ได้มาลงมือด้วยนะครับเย้ดีใจมากนะคะ ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็น หนองนะคะ แล้วก็เราจะหันหน้าไปฝั่งหนองมองวิวหนองน้ำแล้วก็เราจะทำหน้าต่างไปฝั่งโน้นแล้วก็เราจะเห็นมองทุ่งนา แล้วก็ทำไปเห็นวิว ถนนใหม่นะคะ <laughs> เย้ดีใจด้วยเนี่ยต้นมะพร้าวจะอยู่ข้างหน้า2ต้นนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆก็อาจจะมีต้นกล้วยหรือว่าปลูกผลไม้ปลูกดอกไม้อะไรต่างๆ แล้วก็ในนาเราก็อาจจะมีปลูกผักทำแปลงผัก อะไรนะเติมสายน้ำไปนะคะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนข้างในนู้นก็เป็นน้องหมูนะคะ แล้วก็ ไอ้ข้างหน้านู้นก็เป็น อะไรอะเป็นกระท่อมที่เราสร้างไว้ แล้วก็เราทำถนนไว้แล้วด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันจะมีต้นมะพร้าวสองต้น อยู่ข้างหน้านะคะ เนี่ยถนนที่เราทำนะคะ ก็รถใหญ่วิ่งได้นะครับ แล้วก็เราอาจจะทำลานจอดรถตรงนี้ แล้วก็น้องแป้งก็อาจจะเป็นทำอะไรเล็กน้อย เป็นซุ้ม เป็นร้านหมูกระทะก็ว่าไปนะครับทุกคน ขอให้แขกมาเยอะนะคะ อยากจะกินอะไรโทรสั่งโทรจองมาได้เลย ทำให้ทุกอย่างได้หมดนะคะ อยากจะกินแกงจอผักกาดก็ว่าไป นะครับ เย้ ดีใจมาก ดีใจมาก นะครับ ทำไปเล็กๆน้อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว แดดร้อนมากๆเลย ดูดิ ดูแสงแดดอยู่บนหัวเลย